ผู้ชมครับผมสุ่มได้ผลสั่นพอดีฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาตบไอ้พวกโปรเก็บผลครับ <laughs> อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเร็วสักแค่ไหนนะฮะมาเดี๋ยวเรามาทดสอบกันหวังว่าห้องนี้จะมีโปรนะครับอ่านะวางนะ อ่าวางปึ๊บ มีไหม อ้าวมันมัวแต่ตีแจ็คอยู่ครับ <laughs> มันตีแจ็คอยู่นะผู้ชม อ๋อแบบนี้ไม่ต้องเสียผลให้ยากเลยเนี่ย ปัง มันวาร์ปหนีไปนู่นแล้วอะ <laughs> โถ่เอ้ย โอเคโอเคงั้นผมจะล่อโปรกันท่านผู้ชมครับล่อโปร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 ทิ้งปุ๊บ เก็บปั๊บ อันนะอันนะทิ้งปุ๊บ วุบ ว้า ว้า เฮ้ยไปฆ่าไม่ได้ด้วย โอ้ยฆ่าไม่ได้ฆ่าไม่ได้ฆ่าไม่ได้ มันตายไปแล้วนี่หว่า <laughs> ยี่ อยากได้อย่างนั้นเหรอที่แกอยากได้อย่างนั้นเหรอฮะเออเลย <laughs> เออเลย ไปแล้วไปแล้ว ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาใหม่กันเอาใหม่กันเอาใหม่กัน มันน่าจะเป็นโปรที่มีคนเล่นอยู่นะฮะเมื่อกี้นี่มันเก็บไม่ได้มันเอ๋อไงมันก็เลยแบบเฮ้ยกูไม่กลับไปหรอกอะไรอย่างนี้นะฮะมีตัวเดียวเองเหรอไม่มีตัวอื่นแล้วเหรอ ว้า ว้า โอ้โหโอ้จะเก็บผลเหรอพี่พี่จะเก็บผลอย่างนั้นเลยโอ้ยเออเลย ยืนนิ่งเลย เออเลยเออเลย เอาเอาตีได้นี่เอาเฮ้ยตีได้นี่ แบบนี้ต้องล่อใหม่ท่านผู้ชมครับต้องล่อใหม่ครับล่อใหม่ล่อใหม่ในงานสองตัวเลยตอนนี้เหยื่อผมมาแล้วปึ๊บ ปึ๊บอ้า เสร็จกูละเออเออเลยเออเลย อ้าวเลเวลต่างกันเกินไปเอาเวลเก้าร้อยผมตีไม่ได้เหรอโอ้เลเวลต่างกันเกินไปนะผู้ชมโอ้ไอพวกนี้ไม่มีใครเวลตันนี่หว่า เฮ้ยโปโปมาโปเวลตัน เฮ้ย มันสู้กันเหรอไอ้เหี้ยโป โปสู้โป พี พี เหรอเฮ้ยมันต้องมาหาผมแน่เลยท่านผู้ชมครับผมต้องเตรียมตัวตั้งรับแล้วท่านผู้ชมโป พี พี ท่านผู้ชมโป พี พี ไอ้พวกแม่งใช้โปล่าค่าหัวเนี่ย ดูดิ ไม่ใช้โปล่าค่าหัวแต่ว่าอีกอีกคนนึงน่าจะตายไปแล้วนะฮะ เฮ้ยแล้วมันลงมันลงไปยังไงวะมันที่ไหนวะข้างล่างนั่นน่ะ มันที่ไหนอะ ลงไปไงวะ เฮ้ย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 ไปมาไม่ทันตั้งตัวเฮ้ยเฮ้ยไม่ทันตั้งตัวเดี๋ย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 วใจเย็นใจเย็นใจเย็นขออนุญาต ขออนุญาตเลยขออนุญาตเลย ขออนุญาตขออนุญาต ขออนุญาตเลยขออนุญาตเลยขออนุญาตเลยแป๊บนึงให้ผมตั้งตัวก่อนพี่ให้ผมตั้งตัวก่อนพี่ ให้ผมตั้งตัวก่อนเออ เอาไอสัตว์ เอาหนีเอาหนีเอาหนีเลย โอ้โหโปล่าค่าหัวก็สู้ผมไม่ได้ครับคิดดู โถไอกระจอกอูโปล่าค่าหัวค่าหัว สี่ เอ็ม อ่ะโอ้กระจอกว่ะมาอีกดิ ออกเกมหนีเลย ก็อย่างว่าละครับท่านผู้ชมครับคนมันกากอะครับถ้ามันเก่งจริงมันก็คงไม่เล่นโปรอะครับโถเออเล่นโปรอย่างดีสู้ผมไม่ได้โอ้อ่อนว่าโคตรอ่อนเลยพี่พวกเล่นโปรกระจอกไอ้พวกไก่ตันไอ้พวกมีปัญญาสู้เองโถ โถเอ้ยสู้ไม่ได้หนีเลยอ่ะขนาดเล่นโปเนี่ยโคตรกระจอกอ่ะโอ้ เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว <laughs> นี่นี่ตีเล่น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 เลยโอ้หนีวะหนีเหรอหนีเหรอ นี่ โอ้ว่าไงครับพี่ชายว่าไงครับ ว่าไงครับ เสียดายโปรเวลามันหนีอ่ะผมตามไม่ทันนะผู้ชมครับถ้าผมตามทันนะมันตายแล้วนะฮะเออมันไวไปอ่ะแต่สุดท้ายมันรู้ตัวไงถ้ามันสู้เรามันตายแน่นะฮะมันก็เลยหนี เอาล่ะท่านผู้ชมครับก่อนจบคลิปกันไปนะฮะผมขอโปรโมทร้าน v4 Shop ของตัวเองหน่อยก็แล้วกันนะฮะตอนนี้มีรหัสคนรวยมาขายนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะฮะที่อยากได้ไก่ตันโอ้โหจะบอกว่าไก่ตันก็ไม่ได้ครับอยากได้รหัสโหดๆนะฮะที่มีผลถาวรด้วยตอนนี้นะฮะรหัสคนรวยเรามีอยู่สามรหัสครับในร้าน v4 Shop นะฮะใครสนใจสามารถมาซื้อได้นะครับมีรหัสคนรวยราคา สองพันเก้าสิบเก้า บาทครับรหัสคนรวยราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็รหัสคนรวยราคา สี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับแต่ละอย่างนะฮะมีข้อดีแตกต่างกันไปครับยกตัวอย่างเช่นราคา สองพันเก้าสิบเก้า บาทนะครับราคา สองพันเก้าสิบเก้า บาทนะฮะมีของดีตามนี้เลยครับโอ้โหต้องบอกว่าโคตรคุ้มนะฮะแค่เห็นผลถาวรและเหล่า game pass เนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะฮะมีผล rocket ถาวรอันนี้ไม่ถือว่าดีก็ได้นะครับแต่ผลพระถาวรครับผลโมจิถาวรและผลมังกรถาวรครับอ้าวมีใครอยากได้ผลมังกรถาวรหรือเปล่ารหัสนี้มีนะฮะราคาถูกสุดแค่ สองพันเก้าสิบเก้า บาทครับ ส่วนรหัสราคา สี่พัน นะฮะขึ้นไปนะฮะโอ้โหมีของดีมากกว่านี้เยอะเลยครับรายละเอียดเนี่ยอยู่ในรูปอยู่แล้วนะฮะเพราะงั้นแล้วใครอยากได้นะฮะฝากด้วยนะครับถ้าเกิดว่าไม่รีบตอนนี้ระวังนะฮะผมโปรโมทวันนี้เนี่ยพรุ่งนี้น่าจะขายออกไปแล้วนะฮะใครช้าอดนะครับรหัสผลมังกรถาวรสามผลเลยนะฮะอย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับใครสนใจลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะครับผมโอเค โอเคครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็หวังว่าจะตลกถูกใจท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะฮะเป็นไงฮะผลอัญเชิญน่ะมันจะมาเร็วเท่ากับผู้อัญเชิญผลอัญเชิญได้ไงล่ะฮะเอออัญเชิญโปรมาตบเล่นน่ะเป็นไงโคตรฮาถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ